จะคนไม่หยุดมือนะคะ เพื่อไม่ให้น้ำตาลไหม้แล้วก็ให้น้ำเต้าหู้เนี่ยเขาไม่จับตัวเป็นก้อน สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับวิธีการทำนมข้นหวานสูตรใช้น้ำเต้าหู้หรือนมถั่วเหลืองนะคะนำมาทำเป็นนมข้นหวานสำหรับคนที่แพ้ นมหรือว่าบางคนเนี่ยกินเจหรือว่าไม่สามารถทานนมได้นะคะ ไม่ชอบนมเลยพวกนี้เมนูนะนมข้นหวานสูตรนี้ทำง่ายมากๆ ขั้นตอนเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ วิธีง่ายๆนะคะ เจ๊ปานจะใช้น้ำเต้าหู้ หรือน้ำต้มถั่วเหลืองทำเอง หรือว่าซื้อมาน้ำเต้าหู้ในตลาดก็ได้นะคะ เราจะใส่ลงไปในหม้อหรือกระทะที่เอาไว้ปรุงประมาณ 200 กรัม 200 มิลลิลิตรนะคะ และน้ำตาลทรายแดงประมาณ 6 ช้อนโต๊ะ แล้วก็คนให้ละลายก่อนนะคะ โดยยังไม่ต้องตั้งเตา ให้น้ำเต้าหู้กับน้ำตาลเขาละลายกันจะได้เวลาตั้งเตาเนี่ยมันจะไม่เกิด เหมือนกับเป็นเนื้อของน้ำเต้าหู้นะคะ เพราะว่าถ้าความร้อนจัดเนี่ยน้ำเต้าหู้เขาก็จะขึ้นเนื้อขึ้นมา เราก็ละลายให้เขาละลายก่อน ทำในปริมาณที่มากกว่านี้ก็เพิ่มน้ำเต้าหู้เพิ่มน้ำตาลได้นะคะ ความหวานตามชอบ ละลายน้ำตาลกับน้ำเต้าหู้เท่าที่จะละลายได้นะคะ จากนั้นเราก็จะเปิดแก๊ส ไฟอ่อนๆนะคะ ไฟอ่อนๆแบบนี้เลย แล้วก็ตั้งกระทะ ใช้เวลากวนจนกว่าน้ำเต้าหู้กับน้ำตาลเนี่ยเขาจะละลายเหนียวข้นนะคะ นมข้นหวานสูตรนี้เหมาะสำหรับคนที่แพ้นมวัว หรือคนที่ชอบทานมังสวิรัติทานเจ แล้วก็บางคนเนี่ยก็ชอบเป็นน้ำเต้าหู้น้ำถั่วเหลืองมากกว่าทานนมนะคะ ช่วงนี้เราจะคนไม่หยุดมือนะคะ เพื่อไม่ให้น้ำตาลไหม้แล้วก็ให้น้ำเต้าหู้เนี่ยเขาไม่จับตัวเป็นก้อน ถ้าทำเองเพื่อนๆทำไม่ต้องมากก็ได้ค่ะ ทำแค่พอใช้จะได้สดใหม่อร่อยนะคะ ใช้เวลากวนประมาณ 10-15 นาทีนะคะ แล้วแต่ปริมาณของน้ำนมถั่วเหลืองนะคะ เท่านี้เราก็จะได้นมข้นหวานสูตรน้ำเต้าหู้ มีความเหนียวข้น เดี๋ยวพอมันเย็นมันจะเหนียวกว่านี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ นมข้นจากน้ำเต้าหู้ นมข้นหวานสูตรทำง่าย เท่านี้เราก็จะได้นมข้นหวานสูตรน้ำเต้าหู้ นมถั่วเหลือง ทำใช้เองง่ายๆนะคะ เมนูสุขภาพ ทีนี้เราก็ได้ทานนมข้นหวานสูตรอร่อยสูตรเพื่อสุขภาพแล้วนะคะ อันนี้ทาแบบชุ่มๆเลย เดี๋ยวเจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ หวานอร่อย แทบจะไม่รู้เลยค่ะว่าทำมาจากน้ำเต้าหู้ นึกว่านมข้นหวานจริงๆ เพื่อนๆสามารถเอาไปชงใส่พวกกาแฟชาได้เลยนะคะ อันนี้อร่อยมาก ทำง่ายด้วย ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูบ้างนะคะ เราเลือกได้ที่จะทำนมข้นหวานสูตรทำเอง ขั้นตอนก็ง่ายมาก ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ